สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกันกับเซลปอ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือศรีธัญญามากขึ้น <gasps> ฉันละเมื่อยกับเจ้าของกับสมองฉัน เอาบ่เป็นหยังนอกเรื่อง อ่ะ มื้อนี้เรามา vlog นะคะเว้ยเราแบบยูทูบเบอร์เรามาตามติดชีวิตเซลล์นะคะ วันนี้เฮาก็มีนัดส่งมอบรถนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus นะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าคันนี้หล่อเท่จระเข้ฟาดหางกันเลยทีเดียว ลูกค้ามาถึงก็คือเอาคันนี้เลยเซลล์เอาคันนี้เลยนะคะ อ่ะเฮาก็มีการหลงทางนิดนึงนะคะ หลงทางต้องใช้แผนที่ แต่หลงใจพี่ต้องใช้อะไรคะเว้ยลูกค้าก็คือน่ารักแฮงขี่รถมารับเฮาอยู่หน้าปากซอยนะจ๊ะก็ใกล้สิถึงบ้านลูกค้าแล้ว อีฉันก็ตกใจนะจ๊ะว่าอุ้ย พี่น้องมาท่ารับอิหยังนี่ มาท่ารับดาราสาวคือฉันบ่หรือว่าจั่งใดแต่บ่แม่นลูกค้าว่าโอ้เพิ่นมาท่าเบิ่งรถ โอ้ยฉันล่ะแบบดีใจเบิดนึกว่ามาท่าต้อนรับฉันเนาะ เออฉันก็มักเดะบรรยากาศแบบนี้แบบว่า เออเวลาเรามาส่งรถเนาะพี่น้องเขาก็รักกันดีดีมาท่าเบิ่งรถมาท่าผูกรถมาอั่นแบบว่ากินอั่นดองมีความสุขกันจั่งซี้หั้นนะ อ่ะพอมาถึงเนาะรถมาถึงเนาะแม่เพิ่นก็มาอ่าผูกแขนเนาะไหว้แม่ย่านางให้เพิ่นปกปักรักษา เสียงฉันก็สิไปแล้วเด้อขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาพากย์ใหม่ อ่ะฉันก็ไปกินน้ำมาแล้วเด้อเสียงฉันก็กลับมาแล้ว อ่ะเรามาพากย์กันต่อ อย่าหัวเราะฉัน ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยจ้า ต่อจากนี้ไปนี่ค่ะต้มไก่จ้า ลูกค้าว่าต้มไว้สี่โตให้เซลปอได้กินเลยเดะนี่ โอ้ยฉันละเกรงใจลูกค้าว่าซั้นแต่คันสิบ่กินมันก็จั่งใดจั่งใดเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาพี่น้อง กินเกินแขก
เอาไหม
เกินเจ้าภาพจริงๆ ฉันละเบื่อหน่ายกับพวกนี้
มันโซภา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ปอที่โตโยต้าดีลักซ์ยูคาอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ส่งมอบทุ่งศรีอุดมนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ท็อปนะคะ แล้วก็ภรรยานะคะ ที่ตัดสินใจมาออกรถกับปอนะคะ เลยมาส่งด้วยตัวเอง แล้วลูกค้าก็น่ารักมากเลยนะคะ มีกับข้าวให้กินด้วยนะคะมาถามความรู้สึกของลูกค้านะคะ ว่าคิดยังไงถึงมาออกรถกับโตโยต้าชัวร์ดีลักซ์ยูคาอุบลราชธานี
ก็มั่นใจในโตโยต้าชัวร์ครับ มีศูนย์บริการที่ดี
ค่ะ
แล้วก็รถก็งามครับ
แม่นค่ะ ตรงนี้ลูกค้าจัดโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ขับฟรีสี่สิบห้ามื้อฟรีดาวน์พร้อมนะคะ แล้วก็ได้รับเงินทำทุนเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปใส่ในธุรกิจนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบให้เช็คสองร้อยสิบจุดให้ลูกค้าเนาะรถสวยเลยเนาะพี่ไปเบิ่งรถก็มือรับรถงามบ่ต่างกันบ่
คนละ คนละอย่างกันครับอ่า
<laughs> เห็นบ่ที่สำคัญเขามีการรับประกันเกียร์เกียร์หนึ่งปีห้าหมื่นกิโลเมตรนะคะ อยากให้พี่ท็อปฝากถึงลูกค้าที่กำลังลังเลในการตัดสินใจออกรถมือสองให้เชิญชวนมาออกรถกับเราหลายๆค่ะ
ครับก็อยากให้มาออกรถอยู่โตโยต้าชัวร์ครับ บริการดีดีครับ เช็คเพิ่นก็เช็คให้สองร้อยสิบจุดพุ่นครับ
ค่ะ
รถก็งามครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เซลปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ